สิ่งที่ควรรู้ก่อนที่จะซื้อ BYD Seal 5 คันนี้คือคันนี้เป็น Plug-in Hybrid นะ คือถ้าเราพูดถึง BYD อะเราจะคุ้นเคยกับการที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100%แต่ว่าคันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ คันนี้คือจะเป็น Plug-in Hybrid แปลว่านะครับ มันจะมีตัวเครื่องยนต์ทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้านั่นเองครับ แต่ว่าคันนี้จะมีมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว ถ้าเราพละกำลังรวมกันจะอยู่ที่ 160 กิโลวัตต์ และแรงบิดจะอยู่ที่ 300 นิวตันเมตร ขนาดของแบตเตอรี่จะเป็นขนาด 18.3 กิโลวัตต์อาวและคันนี้สามารถชาร์จแบบ AC Type 2 ได้ด้วยให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 6.6 กิโลวัตต์ ส่วนน้ำมันอันนี้จะใช้เป็นแบบแก๊สโซฮอล์นะ รองรับทั้ง 91 95 แล้วก็ E20 แต่จุดที่สำคัญของคันนี้คือการที่เป็น Plug-in Hybrid แปลว่าคุณสามารถเลือกกับการขับขี่ที่จะเป็นแบบ EV หรือว่าไฟฟ้า 100% ได้ หรือว่าในขณะเดียวกันนะครับ เราจะทำงานควบคู่กันก็ได้ อย่างเช่นเอามอเตอร์กับตัวเครื่องยนต์ทำงานคู่คุณไปตามสภาพการขับขี่ของเรา แต่สมมุติถ้าเราอยากจะใช้เป็นแบบ EV ล้วนๆเลย 100% นะครับ คันนี้สามารถวิ่งได้อยู่ที่ประมาณ 120 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จตามมาตรฐาน NEDC แต่จากที่ผมได้ลองขับมานะ คือผมขับมาจากกรุงเทพมาถึงอัมพวานะครับ คือเอาจริงๆอ่ะระยะทางก็อยู่ประมาณ 100 กิโลเมตรได้โดยประมาณหลักๆที่ผมขับมา คือมันจะเป็นโหมด EV ซะส่วนใหญ่อีกประมาณ 20-30% อ่ะผมก็จะขับเป็นแบบไฮบริดแต่การที่ขับเป็นไฮบริดจริงๆแล้วอ่ะมันก็จะโฟกัส EV เป็นหลักแต่เดี๋ยวช่วงการขับขี่เดี๋ยวผมค่อยสรุปกันอีกที แต่ถ้าเราจะตั้งคำถามเลยว่าเอ้ยมันสามารถวิ่งได้ประมาณกี่กิโลเมตร เอาตามตรงเลยนะ แน่นอนสมมติถ้าคุณดูแค่ตัวเลข 120 กิโลเมตรอะตามมาตรฐาน NEDC อะคือซึ่ง NEDC มันอาจจะไม่ได้เป๊ะถึงขนาดนั้น ถ้าแบบเฉลี่ยเลยโดยปกติอะแบบ mindset ของผมอะผมจะเซตไว้อยู่ที่ประมาณ 80 กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จ แต่เอาตามตรงเลยจากที่ผมลองมาซึ่งค่อนข้างประทับใจอะคือถ้าเราขับแบบชิลๆไม่ได้kick down ไม่ได้เร่งแซงอะไรหนักขนาดนั้นอะ เอาตามตรงนะ 100 กิโลเมตรได้แบบสบายๆเลยนะ ผมว่านะกับการขับ EV นะ อันนี้ถือว่าโอเคเลย แต่ถ้าแบตเตอรี่ของเราอ่ะมันเหลือไฟน้อยอ่ะเราก็สามารถเซตเป็นโหมด HEV หรือว่า Hybrid ได้ก็คือเอาเครื่องยนต์เนี่ยมาช่วย support ตัวมอเตอร์ในการทำงานจะได้ไม่หนักตัวมอเตอร์กับแบตเตอรี่อย่างเดียว ซึ่งมันก็จะทำให้เราขับขี่ได้ระยะได้ไกลขึ้นนั่นเอง ซึ่งทาง BYD แจ้งมาว่าถ้าเราเอาตัวมอเตอร์กับตัวเครื่องยนต์เนี่ยรวมกันในแง่ของระยะที่สามารถวิ่งได้แล้วอ่ะ ระยะรวมๆมันจะอยู่ที่ประมาณ 1,000 กิโลเมตรเลย ซึ่งเอาจริงๆอ่ะอันนี้มันอาจจะสูงเกินไปสำหรับผมนะ ถ้าคำนึงแล้วอ่ะบวกลบอ่ะผมว่ามันจะเฉลี่ยนะโดยปกติจะอยู่ที่ประมาณ 800 กิโลเมตร ซึ่งมันก็ค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว แต่สมมติถ้าคุณผู้ชมตั้งคำถามว่าแบบเอ้ยถ้าเราอะซื้อรถคันนี้มา แต่ว่าแบบเราชาร์จก็จริงอะแต่เราอาจจะไม่ได้ชาร์จบ่อยเราขี้เกียจชาร์จแบบเนี้ยมันจะพังไหมหมายถึงตัวแบตเตอรี่เพราะเราไม่ได้ชาร์จเลย เอาตามตรงนะ สมมติถ้าเรามี mindset หรือว่าเราตั้งคำถามไว้เป็นแบบนั้นเลยอะคือผมว่า คันนี้จะไม่ได้ตอบโจทย์กับการใช้งาน เพราะว่าสมมุติถ้าเราขับโดยโฟกัสในเรื่องของตัวเครื่องยนต์เป็นหลักอะโดยที่เราอาจจะแบบไม่ได้ชาร์จแบตเตอรี่เป็นต้นนะ คือ 1 มันจะกินน้ำมันเยอะมาก เพราะถ้าเครื่องยนต์ทำงานแบบ pure ๆและแบตเตอรี่เหลือศูนย์นะโอ้โหบอกเลย กินน้ำมันหนักมาก คุณไปเปรียบเทียบก็ได้ครับกับในกลุ่มของ BYD ก็คือตัว BYD Sealion 6อะการทำงานมันก็จะใกล้เคียงกันในแง่ของระยะที่มันสามารถวิ่งได้ ถ้าแบตยิ่งเหลือน้อยอะระยะที่เราสามารถวิ่งได้อะมันก็จะยิ่งน้อยลง และในขณะเดียวกันอัตราสิ้นเปลืองอันนี้คือจุดที่สำคัญเลยตัวเลขก็จะ drop ลงแบบหนักมากๆเลย แต่ว่าในขณะเดียวกันอะถ้าแบตเตอรี่ของเราอะพลังหรือว่าแบตมันเหลือเยอะโอ้โหบอกเลยว่าแทบจะไม่ได้กินน้ำมันเลย เพราะผมลองขับมาที่ผมบอกอะผมใช้ EV โหมดเป็นหลักเลยอะคือตรงน้ำมันอะไม่ได้ลดเลยแม้แต่นิดเดียวเลย คือผมแบบ ขับแบบปกติทั่วไปเลยนะเหยียบ 100 กิโลเมตรบ้าง kick down เร่งแซงบ้างคือจิปาถะ หลายรูปแบบเลยคือแบบมันไม่ได้ลดเลยนะไอตัวน้ำมันเนี่ยก็คือหลักๆก็คือตัวแบตเตอรี่ที่ลด ซึ่งระยะที่ผมบอกไว้ก็ขอย้ำว่ามันสามารถวิ่งได้ประมาณเนี่ยแหละครับ 100 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ อันนี้เสริมนิดนึงนะครับ จากที่ผมได้ลองมา คือถ้าแบตเตอรี่ของตัว BYD Seal 5 เนี่ยมันเหลือต่ำกว่า 25%ซึ่งเราสามารถดูตรงหน้าจอคนขับได้เลย คือเราจะไม่สามารถเซตเป็นโหมด EV ได้ มันจะเซต auto แบบ fix ไว้เลยว่าเป็นโหมด Hybrid หรือว่า HEV คือเราจะกด EV ยังไงก็ตาม มันก็ไม่เปลี่ยนให้นะ เพราะว่าแบตเตอรี่อ่ะ คือมันสื่อแล้วว่ามันต่ำเกินไป และในช่วงเวลานั้นอยู่ในโหมด HEV ก็คือมันจะพยายาม regenerate พลังงานที่เสียไปเข้าสู่แบตเตอรี่เพื่อให้ถึง 25%ให้ได้ แต่เอาตามตรงจากที่ผมได้ลองมาจะค่อนข้างยาก มันจะเฉลี่ยนะอยู่ที่ประมาณแบบ 20%อะไรแบบนี้โดยประมาณ แต่ก็จะยากเช่นเดียวกันที่จะเหลือ 0%เว้นแต่เราเหยียบแบบหนักๆระยะยาวๆอ่ะ คือยังไงก็ตามอ่ะเราก็ยังเหลือแบตเตอรี่อยู่แน่นอน แต่การที่เปลี่ยนไปเป็นโหมดไฮบริดแล้วอ่ะมันก็จะกินน้ำมันมากยิ่งขึ้น ถ้าเหลือต่ำกว่า 25%ก็อยากให้ทุกท่านเอารถไปชาร์จ เพื่อที่จะได้ตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองที่ดีที่สุด และจะได้ไม่กินน้ำมันเยอะสักเท่าไหร่ ความยาวของคันนี้จะอยู่ที่ 4,780 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,837 มิลลิเมตร และความสูง 1,495 มิลลิเมตร ถ้าเราดูขนาดที่จะเปรียบเทียบได้อะหลักๆเลยนะ ก็จะมีพวก Ora 07 Toyota Corolla Altis แล้วก็ Honda Civic แต่เอาจริงๆนะครับ ขนาดของคันนี้มันจะคั่นระหว่างรถขนาดกลาง segment กลางไปถึง segment ใหญ่นะครับ อย่างเช่นสมมติถ้าเราเปรียบเทียบกับ Honda คือมันจะคั่นระหว่าง Honda Civic แล้วก็ Honda Accord แต่ถ้าเป็น Toyota ก็จะคั่นระหว่าง Toyota Altis แล้วก็ Toyota Camry แต่ถ้าคุณเปรียบเทียบตัวเลขทั้งหมดแล้วอะจริงๆอะมันจะใกล้เคียงกันมีแค่ตัวเลขเดียวที่ตัว Seal 5เนี่ยที่มันจะเด่นกว่าก็คือความยาวนั่นเอง และราคาตัว BYD Seal 5 ควรอยู่ที่เท่าไหร่สำหรับคันนี้จะมีให้เลือกอยู่ 2 รุ่นย่อย คือตัว Standard ตัวเริ่มต้น แล้วก็ตัว Premium แต่ณตอนนี้ที่ผมถ่ายอยู่ครับตัว BYD Seal 5 ยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการเลยยังไม่ทราบราคานะ แต่เดี๋ยวราคาเมื่อเปิดตัวเดี๋ยวผมจะวางไว้ตรง description เผื่อจะเปรียบเทียบดูนะ แต่ถ้าเรามาวิเคราะห์กันเลยนะสำหรับคันนี้คือ เนื่องจากมันเป็นซีดานอะและถ้าพูดถึงตลาดประเทศไทยอะครับคือรถซีดานมันอาจจะไม่ได้นิยมมากเมื่อเทียบกับ SUV คือ SUV อะมันจะเป็นรถตลาด mass มากกว้างมากแต่ซีดานช่วงเนี้ยช่วงหลังๆเนี่ยมันจะ fade ลงมาพอสมควร ซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบราคาแล้วอะถ้าเขาตั้งสูงไว้ก่อนอะมันจะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่เพราะว่า first impression หรือว่าความรู้สึกเลยก็คือมันจะสูงเกินไป ถ้าเราเปรียบเทียบกลุ่มอย่างที่ผมบอกไว้เนาะมันก็จะอยู่ในกลุ่มของCivic Altis อะไรแบบนี้เป็นต้น แต่ว่าบางท่านก็แบบเอ้ยจะไปเปรียบเทียบกับตัว Yaris Ativ Hybrid เลยก็ได้ เพราะมันก็จะเปิดตัวในช่วงเวลาเดียวกัน ซึ่งถ้าเอาจริงๆอ่ะในมุมมองส่วนตัวของผมอ่ะ ราคามันน่าจะเฉลี่ยนะ 600,000 บาทบวกลบ ถ้าเอาโดยประมาณที่ผมคิดนะก็คือ 6-7 แสนบาท อันนี้คือรวม 2 รุ่นย่อยแล้วนะ ผมว่าราคาเนี้ยถือว่ากำลังดีนะ แต่ว่าถ้ามันสูงกว่านี้แบบ 750,000หรือ 800,000 แบบเนี้ยผมว่ามันสูงเกินไป แต่อย่างไรก็ตามสมมติถ้าท่านใดที่แบบสนใจรถคันนี้อยู่แล้วอะแต่แบบเอ้ยอาจจะคิดว่าราคามันสูงเกินไปเอาใจจริงเลยนะ เอาแบบตรงๆเลยอะคุณผู้ชมรอช่วงปลายปีอะครับมันจะมีงาน Motor Expo 2025 คือประมาณช่วงปลายพฤศจิกายนต้นธันวาคมอ่ะคือช่วงนั้นนะครับคือเขาจะจัดโปรโมชั่นแคมเปญส่วนลดเยอะมากมายเลยครับก็เผื่อท่านใดที่สนใจนะรอช่วงนั้นก็ได้ครับเพราะว่าเชื่อว่า BYD Seal 5เนี่ยมีความเป็นไปได้สูงครับที่ราคาจะลดลงเผลอๆรถแบบ 50,000 บาท 100,000 บาทก็เป็นไปได้ แต่นี่คือแค่เป็นการคาดการณ์ดูจากสถิติในปีที่ผ่านๆมานะคือในช่วงงานต่างๆ พวกนี้คือส่วนลดของเขาอ่ะจะเยอะอยู่พอสมควรเลย แต่เรื่องนี้ถือว่าสำคัญเหมือนกันนะ ก็คือในเรื่องของอะไหล่นะ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดตัดสินใจที่จะซื้อตัว BYD Seal 5 แล้วอ่ะอยากให้ทุกท่านนะมั่นใจในเรื่องของศูนย์บริการนะ แล้วก็ในเรื่องของอะไหล่ก่อนว่ามีให้มากน้อยแค่ไหนนะ อาจจะสอบถามหรือว่าเช็คดูก่อนก็ได้ จริงๆอ่ะมันไม่ใช่แค่ BYD โดยตรงหรอก ถ้าพูดกับแบบภาพรวมเลยอ่ะอาจจะเป็น รถยนต์หรือว่าแบรนด์รถยนต์จากฝั่งประเทศจีนซะส่วนใหญ่นะครับที่ในเรื่องของอะไหล่อ่ะมันอาจจะมีไม่เยอะมีไม่พอหรือว่าไม่ได้สต็อกไว้นั่นเอง แปลว่าสมมติคือถ้ามันเกิดอุบัติเหตุต่างๆอ่ะบางทีอ่ะเราอาจจะต้องรออะไหล่แบบนานอยู่พอสมควรบางทีก็เป็นเดือน 2 เดือน 3 เดือนก็มีนะแล้วแต่เคส อาจจะทำให้เราเสียหายในเรื่องของเวลาการใช้งานรถด้วยซ้ำไป จากที่ผมได้ลองใช้งานตัว BYD Seal 5 นะ มันมีหลายจุดเหมือนกันนะ คืออย่างแรกเลยแน่นอนคือพื้นที่แถวหน้าแล้วก็แถวหลัง ภาพโดยรวมอะถ้าเราคำนึงถึงทรงรถแบบนี้แล้วอะคือพื้นที่ค่อนข้างโอเคเลยนะ ผมรู้สึกว่าก็กว้างแล้วก็โปร่งเหมือนกันหลักๆเลยที่อาจจะเป็นข้อสังเกตก็คือ headroom หรือว่า headspace นะ คือผมอะสูง 170 เซนติเมตร เวลาผมนั่งอะคือผมอะไม่ได้รู้สึกว่ามันติดหรือว่ารู้สึกว่าศีรษะมันชิดกับหลังคารถสักเท่าไหร่นะ แต่นี่คือในกรณีเผื่อท่านใดที่แบบอาจจะสูง 175 180 เซนติเมตรหรือว่ามากกว่าครับ อาจจะต้องคำนึงด้วยบางทีมันอาจจะติดศีรษะนิดนึง แต่ว่าพื้นที่แถว2อะเวลาเราลองนั่งอะครับ คือเบาะมันจะสูงกว่าเมื่อเทียบกับด้านหน้า ก็คือแบบสมมตินี่ด้านหน้าเนาะ ด้านหลังมันก็จะยกขึ้นมานิดนึงนะครับ มันจะสัมผัสได้หรือว่ารู้สึกได้เลยว่ามันจะสูงกว่านิดนึง อันเนี้ยมันจะเป็นจุดที่ดีตรงที่ใครอะที่แบบอาจจะเมารถหรือว่ามึนรถง่ายอะคือการที่เบาะมันสูงอะมันจะช่วยอาการแบบนี้ เพราะว่ามันจะไม่ได้ต่ำหรือว่ามันจะไม่ได้เทไปทางแบบรถทรงสปอร์ตสักเท่าไหร่ อันนี้ก็ตอบโจทย์เป็นรถสไตล์ครอบครัวได้เหมือนกันในกรณีถ้าท่านใดที่แบบอยากจะได้รถซีดานอยู่แล้ว แต่เวลาเรานั่งอ่ะเช่นเดียวกันกับด้านหน้าคือ head space อ่ะมันจะรู้สึกว่ามันอาจจะชิดนิดนึงนะ คือสมมติถ้าเอาแบบให้มันเหลือเฟือ เราอาจจะต้องเอนลงมานิดนึง อาจจะไม่ได้นั่งตรงแบบนี้อาจจะนั่งไหลลงมานิดนึงนะครับ อันนี้เพื่อที่จะตอบโจทย์ในการใช้งานในแง่ของแบบพื้นที่อ่ะแต่การที่เราเอนลงมานิดนึงอ่ะหรือว่าสไลด์ลงมานิดนึงอ่ะคือเอาจริงๆอ่ะมันก็รู้สึกสบายอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเรานั่งตรงๆเลยบางทีมันอาจจะไม่ใช่แบบเป็นสไตล์ธรรมชาติสักเท่าไหร่ ด้านหลังจะมีช่องวางแขนตรงกลางด้วยมีแอร์ด้านหลังแล้วก็ช่องวางของด้วยผมว่าภาพโดยรวมถือว่าโอเคนะ ส่วนท้ายรถอ่ะพื้นที่เก็บของอ่ะลึกและยาวกว้างพอควรเลย คือสมมติถ้าเราใส่พวกกระเป๋าเดินทางแบบนี้เป็นต้นอ่ะสามารถใส่ได้แบบ2ใบสบายๆเลยหมายถึงสมมติถ้าเราเดินทางไปแบบต่างประเทศกระเป๋าใหญ่ๆแบบนั้นใส่ได้เลย แต่สมมติถ้าเราต้องการพื้นที่เพิ่มเติมเราก็สามารถพับเบาะแถวที่2ได้นะ แต่ถ้าเรามูฟมาแถวด้านหน้าครับคือพื้นที่วางของอ่ะคือถ้าเราดูสเปซมันดูโปร่งจริงนะ แต่ว่าพื้นที่การวางของต่างๆ มันอาจจะสำหรับผมนะไม่ได้รู้สึกว่ามันเยอะถึงขนาดนั้น คือถ้าเราดูแผงตรงกลางอะครับหลักๆเลยก็คือวางแก้วน้ำได้2อัน แล้วก็ถ้าเป็นของแบบกุญแจรถโทรศัพท์ กระเป๋าตังค์อย่างเงี้ยเป็นต้นนะ คือเราสามารถวางของได้ช่องตรงนี้ก็จริง แต่ว่าของอ่ะมันอาจจะใส่ไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่อ่ะเพราะว่ามันไม่ได้กว้าง หรือว่ามันไม่ได้ลึกขนาดนั้นเลย อันนี้ถือว่าแบบ standard เลย เราสามารถใส่แบบกระดาษทิชชู่ได้อันนึง หรือกระเป๋าตังค์อันนึงจบเลย ข้างใต้เนี้ยเราก็สามารถวางของได้นะ แต่ว่าแบบเวลาเอาใช้งานจริงๆอ่ะเวลาโดยเฉพาะถ้าเป็นคนขับอ่ะแล้วเราจะหยิบจริงๆอ่ะบางทีมันอาจจะไม่ได้สะดวกหรือว่าตอบโจทย์ถึงขนาดนั้น แต่ถ้าเป็นด้านข้างอ่ะเราสามารถวางขวดน้ำได้ 2-3 ขวดเลย อันนี้ก็ถือว่าโอเค แต่ภาพโดยรวมผมว่าถ้ามีพื้นที่ได้มากกว่านี้ในการวางของต่างๆอ่ะมันก็จะโอเคมากกว่า หน้าจอถือว่าเป็นไซส์ขนาดกลางไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็ไม่ได้เล็กจนเกินไป ผมก็ถือว่าถ้าเราเน้นการใช้งานอ่ะมันก็โอเคนะ การตอบสนองการใช้งานอะไรต่างๆ ก็ถือว่าโอเค แต่จุดที่ผมชอบคือทุกอย่างอะ option ต่างๆอะมันไม่ได้อยู่ในหน้าจอหมดเลย คืออย่างเช่นนะครับ พวกโหมดการขับขี่การเปิดแอร์เป็นต้นเนี่ยเขาจะมี pad อยู่ตรงกลางอะครับคอนโซลเนี่ยที่เราจะสามารถควบคุมได้ ผมถือว่าโอเคเลย หน้าจอข้างในเนี่ยก็คือจริงๆเขาเป็นตามสูตรสไตล์ BYD อยู่แล้วก็คือ เราสามารถเข้า option พวกการขับขี่ setting การขับได้หมดเลยนะครับ เชื่อมต่อ Apple CarPlay ก็ได้หมดเลยนะ แต่ว่าจากที่เราคุ้นเคยจาก BYD คือจอมันจะ flip ได้เป็นแนวตั้งเนาะ อันนี้ไม่สามารถนะ อันนี้คือจะเป็นแนวนอนอย่างเดียว ส่วนถ้าเรามาเปรียบเทียบกับหน้าจอคนขับอะบางทีมันจะรู้สึกว่าแบบเอ้ยมันเล็กไปหรือเปล่า แต่สำหรับผมเวลาเราใช้งานจริงอะผมไม่ได้รู้สึกว่ามันเล็กเกินไปนะ การใช้งานถือว่าโอเคเลย แต่ว่าข้อสังเกตคือคันนี้จะไม่มี Head Up Display Wireless Charger คันนี้มีให้นะ แต่อันนี้คือจากที่ผมลองใช้งานเองจริง และเป็นข้อสังเกตที่สำคัญเลยคือ เวลาผมวางโทรศัพท์อะ มันจะขึ้นว่าชาร์จปึ้ง แล้วแป๊บเดียวเลยประมาณ 5 วิ แล้วมันก็หลุดตลอดเลย อันนี้คือแบบเผื่อท่านใดที่แบบรับรถอะลองใช้งานจริงก่อนก็ดีนะ เพราะว่าอันนี้เป็นเคสของผมนะ แต่ไม่แน่ใจว่าแบบคันอื่นๆมันจะเป็นหรือเปล่า คือวางแล้วแบบมันหลุดตลอดคือชาร์จไม่ได้เอาง่ายๆครับ แต่สมมติถ้าชาร์จได้ มันจะอยู่ที่ 15 วัตต์นะครับสำหรับตัว wireless charger อันนี้ แต่ถ้าเอา safe เอาชัวร์เลยเราใช้สายก็ได้ครับ เสียบปึ้งเร็วกว่าด้วย เมื่อเทียบกับ wireless charger ส่วนคันนี้จะมีระบบ V2L ด้วยจะสามารถจ่ายไฟได้อยู่ที่ 2.2 กิโลวัตต์ ส่วนไฟหน้าไฟท้ายโอเคครับสวยดีด้านท้ายเป็นไฟแบบ sequential เป็นไฟวิ่งด้วยนะผมว่าดีไซน์ก็เก๋ดีและภาพโดยรวมทรงของตัวรถนะครับ มันจะเป็นสไตล์ซีดานทรงคูเป้ ด้านท้ายคือมันจะชัดเจนเลย ถ้าเราดูจากด้านหน้าอาจจะไม่ได้จุดเด่นถึงขนาดนั้น แต่ด้านท้ายสำหรับผมมันจะอวบๆสวยๆเลยนะ ส่วนตัวผมชอบแบบนั้นอยู่แล้ว แต่ข้อสังเกตอีกอย่างที่ผมเจอมาก็คือประตูด้านข้างนะ จะเป็นทุกบานเลยก็ว่าได้ ก็คือตรงที่จับอะครับจากภายในอะคือเวลาเราดึงออกอะเพื่อที่จะเปิดประตูอะมันจะรู้สึกว่าแบบหน่วงๆนิดนึงนะมันอาจจะไม่ได้ smooth ถึงขนาดนั้น และในขณะเดียวกันอะเวลาเราปิดประตูอะคือเราอาจจะต้องใส่แรงนิดนึงนะ เพราะว่ามันจะปิดไม่สนิท คือถ้าเราปิดแบบธรรมชาติอะโดยปกติอะบางทีมันจะไม่แน่น เราก็ต้องเปิดและปิดใหม่อาจจะต้องใส่แรงนิดนึง แต่นี่คือจากรถที่ผมลองมานะ แต่ถ้าคุณผู้ชมท่านใดแบบไปลองด้วยตัวเอง หรือว่าแบบจองรถซื้อรถแล้วอะไรแบบนี้ก็ลองด้วยตัวเองทีด้วยนะครับ เพื่อความมั่นใจและ make sure นั่นเอง การขับขี่ของ BYD Seal 5 คันนี้นะ จะมีมอเตอร์ 2 ตัว แล้วก็เครื่องยนต์ 1.5 ลิตรด้วยนะ อย่างที่บอกไว้ช่วงต้นคลิปเลย แต่จุดหลักๆ เลยคือในเรื่องของการทำงาน คือคันนี้มันเป็นไฮบริดแต่ว่าไม่ได้แปลว่าไฮบริดทุกรุ่น หรือว่าทุกคันการทำงานมันจะเหมือนกัน สมมติถ้าเราแบ่งแยกการทำงานเอาง่ายๆครับ ฝั่งประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ฝั่งประเทศจีนก่อนละกัน ถ้าเป็นฝั่งประเทศญี่ปุ่นนะโดยหลักการแล้วอ่ะเขาจะเน้นในเรื่องของเครื่องยนต์เป็นหลัก และตัวมอเตอร์จะเป็นตัว support หรือว่าเอาง่ายๆคือเป็นการแบบแบ่งเบาภาระ แต่ว่าถ้าเป็นฝั่งประเทศจีน อย่างเช่นในกรณีตัว BYD Seal 5 คันนี้ เขาจะโฟกัสตัวมอเตอร์เป็นหลัก 2 ตัวเป็นหลักก่อนเลย และตัวเครื่องยนต์ 1.5 จะมาเป็นตัว support ซะมากกว่า คือ feeling เหมือนว่าแบบถึงแม้มันจะเป็นไฮบริดอะแต่คุณยังได้ feeling หรือว่าการใช้งานที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าเปอร์เซ็นต์เป็นหลักซะมากกว่า คืออันเนี้ยมันจะตอบโจทย์ในกรณีถ้าเราอะชอบ feel รถยนต์ไฟฟ้าอยู่แล้ว แต่ว่าเอ้ย คือเราแบบบางทีมันจะต้องชาร์จตลอด หรือว่าหาที่ชาร์จลำบาก หรือว่าสถานที่ชาร์จมีปัญหาเป็นต้น อันเนี้ยคือมันก็จะมีตัวเครื่องยนต์หรือว่ามีน้ำมันอะมาคอย support นั่นเอง อันนี้คือ character ของตัว BYD Seal 5 คันนี้นะ หรือว่าถ้าพูดถึงแบบภาพรวมก็คือรถยนต์ไฮบริดหรือว่า Plug-in Hybrid ของ BYD นั่นเอง ก็ถ้าเราเปรียบเทียบนะในตลาดประเทศไทยนะตอนนี้เลยก็จะคล้ายๆนะครับกับ BYD Sealion 6 นะครับ อันนั้นคือจะใกล้เคียงกับอันนั้นเลย ง่ายๆแบบนั้นเลย แต่ถ้าเป็นการขับขี่ของคันนี้ผมบอกได้เลยว่าผมชอบนะ คือการขับขี่อ่ะ การเร่งมันมีความ smooth มันมีความเนียนมาก เวลาเราเร่งอ่ะคือแบบมันไปได้ต่อเนื่องเลย มันไม่ได้รู้สึกว่ามันมีจังหวะชะงัก หรือว่ามันมีจังหวะที่แบบมันกระตุกอ่ะ เพราะว่าหลักๆเลยถึงแม้มันจะเป็นไฮบริดแต่อย่างที่ผมบอกไว้คือการทำงานอ่ะมันจะเป็น feeling รถยนต์ไฟฟ้าเป็นหลัก คือถึงแม้เราจะเซตโหมดก็ตามอ่ะไม่ว่าจะเป็นไฮบริดหรือว่า EV แน่นอนถ้าเราเซตเป็นโหมด EV อ่ะ คือมันก็จะเป็นสไตล์ไฟฟ้า 100%หมดเลย แต่ถ้าเป็นไฮบริดอ่ะมันจะสลับการทำงานแล้วแต่การขับขี่ของเราเลย อันนั้นคือจุดแตกต่างหลักๆเลย สมมุติถ้าเราเหยียบแบบ kick down หนักๆ ใช้ความเร็วสูงๆ ถ้าเราอยู่ในโหมดไฮบริดอ่ะก็คือตัวเครื่องยนต์ แล้วก็ตัวมอเตอร์มันจะทำงานควบคู่กันไปตามจังหวะของมัน อันนี้คือมันจะเป็นแบบ auto เลย แต่สมมุติถ้าเราขับแบบเรื่อยๆ เลี้ยงความเร็วไม่ได้ขับเร็วหรือว่าแรงอะไรถึงขนาดนั้น การที่เราอยู่ในโหมดไฮบริดมันจะโฟกัสอยู่ในโหมด EV หรือว่าเป็นการขับขี่ไฟฟ้าเป็นหลัก อันนี้เดี๋ยวจะลองเร่งดูนะ 1 2 3 อยู่ในโหมดไฮบริดนะครับ ตอนที่มันออกตัวครับ ตอนสตาร์ทอะตัวมอเตอร์ทำงานหลักๆก่อน แล้วเดี๋ยวเครื่องยนต์จะเข้ามาทำงานเมื่อไหร่หรือทำควบคู่กันก็ว่ากันไปตามสภาพการขับขี่ของเรา นะครับ มันมาได้ต่อเนื่องดีมากเลยนะ เออชอบอะชอบมันเนียนมากครับมันเนียนมาก อันนี้ผมขับแบบใช้ความเร็วประมาณหนึ่งนะ จะเฉลี่ยอยู่แบบประมาณ 90-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าเราขับอยู่ในเมืองอะครับ หรือว่าช่วงที่แบบรถติดอะแน่นอนว่าเราใช้ความเร็วไม่ได้เยอะมากนัก เวลาเราเร่งอะครับ คือแบบมันก็จะเป็นตัวมอเตอร์หลักๆอะคือมันก็จะมีความเนียนพอสมควรเลย แปลว่าอัตราการเร่งอะหรือว่าการเร่งของคันนี้ผมถือว่าโอเคมากเลย ส่วนความแรงอะคันนี้ผมว่าอยู่ในเกณฑ์ระดับกลางนะ คือสมมติถ้าคุณเปรียบเทียบกับรถยนต์ไฟฟ้าคันอื่นๆอะอย่างเช่นยกตัวอย่างนะ BYD Seal อะอันนั้นอะคือมันแรง มันแรงจนแบบบางทีมัน แรงเกินไป แรงเกินความจำเป็นบางทีมันเอาไม่อยู่ด้วยซ้ำไป แต่สำหรับคันนี้ผมว่ามันแรงกำลังดี ผมว่ามันใช้ได้เลยนะ คือภาพโดยรวมถ้าคุณพูดถึงการเร่งอ่ะ อันเนี้ยใช้ได้ แต่จุดหนึ่งที่ผมชอบอ่ะคือความ firm อ่ะ หรือว่าความ strong ความแกร่งอ่ะ คือพอมาขับอ่ะ คือมันสัมผัสได้เลยถึงความแบบ ความหนึบหรือว่าความถึกของช่วงล่างโดยเฉพาะโครงของเขาอ่ะมันถือว่าเอ้ยมันสัมผัสได้แล้วมันรู้สึกว่ามันโอเคเลยนะ มันจะล้อกับในเรื่องของช่วงล่างแล้วก็การเกาะถนนนะ ผมว่าคันนี้เกาะถนนได้ firm อยู่เหมือนกันนะ ไม่ได้รู้สึกว่าลอยเลย ถึงแม้ขับอยู่ในความเร็วสูงก็ตาม แต่ว่าเวลาเข้าโค้งอ่ะมันไม่ได้ firm แบบถึงจุดๆนั้น แต่ถ้าเปรียบเทียบแล้วอ่ะมันยังถือว่าโอเคอยู่ พวงมาลัยก็เช่นเดียวกัน ผมรู้สึกว่ามัน firm และมันกระชับในการขับขี่ คือน้ำหนักอ่ะมันไม่ได้เบา แต่มันก็ไม่ได้หนัก มันอยู่ระดับกลาง แต่ผมว่าในการขับขี่สไตล์รถทรงแบบนี้อ่ะหรือว่า character รถแบบเนี้ยผมว่ามันตอบโจทย์นะ ผมว่า handling การควบคุมของคันนี้ใช้ได้เลย มันรู้สึกว่าขับแล้วแบบหรือว่าควบคุมแล้วอ่ะรู้สึกมั่นใจประมาณหนึ่งเลย ถือว่าใช้ได้เหมือนกัน เบาะการนั่งผมว่าก็ถือว่าสบายนะ ความสะดวกสบายถือว่าโอเคเหมือนกันอยู่แบบในเกณฑ์กลางไปดี ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆเลยก็คือแบบมันไม่ได้โดดเด่นโอ้โหมัน comfort มันสบายขนาดนั้น แต่มันก็ไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหนั่งแล้วมันปวดหลังหรืออะไรแบบเนี้ย ก็คือใช้งานได้ปกติทั่วไป อันนี้ก็ถือว่าโอเค ถ้าเปรียบเทียบแล้วอ่ะก็คือทรงเบาะของ BYD รุ่นอื่นๆ ถ้าคุณผู้ชม มีรถ BYD อยู่แล้ว หรือว่าเคยทดลองขับรถ BYD อยู่แล้วครับ สไตล์เบาะก็จะเหมือนกันสำหรับตัว Seal 5 คันนี้ก็เช่นเดียวกัน พื้นที่โดยรวมก็รู้สึกว่าโอเคนะ ถึงแม้มันจะเป็นรถทรงซีดานก็ตาม ทัศนวิสัยการขับขี่อ่ะด้านหน้าผมรู้สึกว่าใช้ได้ครับ มันไม่ได้โปร่งแบบสไตล์ SUV แต่ถ้าเป็นสไตล์ซีดานแบบนี้ถือว่าโอเคครับ เวลาเรามองจากกระจกด้านหลังตรงนี้คือมันอะถือว่าโอเคนะ มุมมองถือว่าใช้ได้เลย แต่สมมติถ้าเราโฟกัสจริงๆอะบางทีมันจะรู้สึกว่ามันอาจจะบีบไปนิดนึง แต่ถ้าพูดถึงมุมมองความกว้างแบบนี้อันนี้ใช้ได้ครับ ปกติเลยใช้งานได้ดีเลย ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น แต่คือสมมติถ้าท่านใดที่แบบเอ้ยฉันต้องการแบบซีดานทรงแบบนี้แต่ว่าแบบเอ้ยชอบให้มันแบบโปร่งๆมุมมองทัศนวิสัยที่มันโล่งเลยเอาตามตรงรถทรงแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นคันนี้หรือว่ารถที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันอ่ะมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์อยู่แล้ว ส่วนการเก็บเสียงอ่ะ ถ้าพูดถึงเสียงจากมอเตอร์เสียงจากเครื่องยนต์อันเนี้ยถือว่าเก็บเสียงได้ดีแทบจะไม่ได้ยินเลยถึงแม้เราจะเร่งอยู่ก็ตามแต่ว่าเสียงจากใต้ท้องรถหรือว่าพื้นถนนเนี่ยจะเข้ามาประมาณหนึ่ง คือเนี่ยผมขับอยู่แบบ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะแต่ว่าผมไม่ได้kick down เลยนะผมแค่เลี้ยงความเร็วอยู่ประมาณเนี้ยแต่สัมผัสได้ว่าเสียงยางเสียงจากพื้นถนนหรือว่าใต้ท้องรถแบบรู้สึกว่ามันเข้ามาประมาณหนึ่งอยู่เสียงลมก็เข้ามาครับโดยเฉพาะถ้าเราเร่งอ่ะเดี๋ยวลองดูนะ1 2 3 คือมันเข้ามาบ้างอะแต่ถ้าแบบชั่งน้ำหนักแล้วอะผมว่าเสียงจากใต้ท้องรถหรือว่าจากพื้นนะครับพื้นถนนอะมันจะเข้ามาซะมากกว่าเข้ามาประมาณหนึ่งเลยด้วยซ้ำไป คือภาพโดยรวมอะเป็นรถที่ขับดีเลยนะประทับใจอยู่เหมือนกันนะของ BYD Seal 5 คันนี้ คือมันมีลูกเล่นหรือว่ากิมมิคได้หลากหลายรูปแบบตามสไตล์หรือว่า character การขับขี่ของเราเพื่อให้ตอบโจทย์ต่อการใช้งาน ไม่ว่าจะแบบเอ้ยเราจะขับไฟฟ้าล้วนก็ได้ หรือว่าเอ้ยเราจะแบบเป็น parallel ขับมอเตอร์เน้นมอเตอร์แล้วก็เครื่องยนต์ควบคู่กันไปอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน และก็ประสิทธิภาพในการขับขี่การใช้งานโดยรวมคันนี้ก็ถือว่าโอเคเลย แต่สมมุติถ้าเราเน้นประหยัดจริงๆอ่ะผมว่าเราใช้โหมด Eco ก็ได้นะ คือมันไม่ได้อืดหรือว่ามันไม่ได้หน่วงถึงขนาดนั้นนะ คือถ้าเราเป็นสายประหยัดอ่ะเราก็เซต Eco ได้เลยนะขับแบบความเร็วแบบนี้ก็ได้ 80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงผมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้หน่วงถึงขนาดนั้น แน่นอนว่ามันมีความหน่วงอยู่แล้ว แต่ถ้าเราเปรียบเทียบแล้วอ่ะอันเนี้ยถือว่าขับได้แบบสบายๆแต่เอาจริงนะ สมมุติถ้าเราใช้ Eco แบบเนี้ยมันไม่ได้แบบมีผลขนาดนั้นอะถ้าเราขับอยู่ในความเร็วประมาณนี้นะ มันมีผลเล็กน้อยใช้เป็น Standard ก็ได้ ก็คือจะสื่อว่าถ้าเราใช้ Eco แบบโดยที่เราไม่ได้ใช้ความเร็วสูงมากนักอะมันก็ยังขับได้แบบสบายๆ ไม่ได้รู้สึกว่าเหนื่อย แต่ถ้าเราใช้ Standard ก็เป็นแบบนี้ที่ผมขับมาโดยตลอดก็ถือว่าโอเคเหมือนกัน แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ย มันช้า มันรู้สึกว่าแบบมันอะดรีนาลีนมันแบบ ไม่ไหลอะรู้สึกแบบไม่ตื่นเต้นพอเราก็ใช้โหมดสปอร์ตก็ได้ สปอร์ตก็คือจะพุ่งสนุกเลย อันนี้แค่ให้เห็นภาพเล่นๆแล้วกันนะ 1 2 3ไป นะครับ มันก็จะสนุกมากขึ้น แต่เอาจริงสำหรับผมนะ เกณฑ์แต่ละอย่างอะ Eco Normal Sport อะมันไม่ได้แบบมีความแตกต่างเลเวลถึงขั้นนั้นอะอันนี้ก็เป็นการขับขี่ของตัว BYD Seal 5 คือภาพโดยรวมอะเป็นรถที่ดี แต่ก็อย่าลืมหรือว่าคำนึงถึงเรื่องข้อสังเกตต่างๆนะครับที่ผมบอกไว้ก่อนหน้านี้ เพราะว่ามันมีปัจจัยที่สำคัญมากต่อการใช้งานไม่ใช่แค่เฮ้ยรถมันดีประสิทธิภาพการขับมันโอเค แต่ว่ามันมีในเรื่องของ after sales บริการอะไหล่ต่างๆ ที่ผมบอกก่อนหน้านี้ด้วยที่จะต้องคำนึงด้วย อันนี้เป็นจุดที่สำคัญมากๆเลยครับ คุณผู้ชมท่านใดนะครับ มีคำถามใดๆเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ